อืมเห็นแล้วเนี่ย
กำลังจะเดิน
นี่แม่
เห็นนี่ไงงูเหลือม
อ๋อ
มากครับได้ได้เดี๋ยวลองไปซื้อดู
หางยังเบลอเลย เออ ก็นั่นแหละ
นั่นไงมันหมุนเป็นเลขแล้วไงหมุน
เอาถุงเอาถุงมาถุงมา มีไหน
มันหมุนเป็นเลขแล้วไง
ดีสวัสดีค่ะวิรัชนี
มันไงหมุนเป็นเลขแล้วไง
กำลังจะเดินไปไปดีเลย
ครับ
มันมันหันหน้ามา อุ้ย ถอยหลังเลย
อ๋อมีเจองูเหรอ
ขนลุกงู ดูงูดูงูแม่ FC ดูงูกัน
สามสวยไหมครับงูอะไรน่ะ ลายสวยจัง
งูกระบะ
งูอะไรนะ
อุบะ
งูกระบะ
มีพิษไหม
มี
มีเด็ก
อุ้ย
โอ้งูกระบาไม่ใช่งูเหลือม
โอ้ยมีพิษด้วยขนลุกเลย
งูบะเก็บเก็บแล้วตะกล่องจัดการนะครับ
เดินกำลังจะเดิน
อ่า
งูบะงูบะเก็บก่อนนะครับ
ไป ดีไม่เหยียบหัวมัน
เดี๋ยวเดี๋ยว
แล้วคือนก
ตกกระจายเลย
งูกระบะนะไม่ใช่งูเก๋ง
ดูครับงูกระบะครับ
งู
เอาไปปล่อยเลยครับ
ปล่อยปล่อยปล่อยปลาโลกเขาใหญ่โลก
เอาไปปล่อยป่าแล้ว
เอาไปปล่อยแล้วทุกคน ได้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 
โอ้โห
โอ้ เรียบร้อย อ่าทำการปล่อยจับตัวเท ปล่อยงูอ่า อ่า ลงเลยนะ ไป ทางใครทางมัน ไป โอเค
เออไปเลย
โอ้ไปแล้วไปแล้วโน่นโน่นโน่นเห็นแล้วนะ เห็นแล้วนะนู่นนู่นนู่นไปแล้วไปแล้วไหลไปนู่นแล้วโอเค อ่า ปลอดภัยแล้วนู่นส่งเข้าป่าเรียบร้อยแล้ว
เออ
โอเค อ่าบุญใหญ่ก็จะมาถึงงูก็มานะครับ เอาไปปล่อยแล้วล่ะครับผม